สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกมมินิโอวันนี้เราจะมาเล่น map ตัวเองที่เราสร้างกันครับ อีกใครผู้ชายมาโอ้มีคนมาเล่น map เรา โอ้เจ๋วจริงๆเลย ไปไปก่อนเลย เพื่อน ปึ๊บปึ๊บปีนขึ้นไปว้าว เดี๋ยวเกิดวันนี้อ้าวนั่งไข่อ่ะโอ้มีเพื่อนสองคนมาเล่นโอ้ดีจังเลย สงสัยคนนั้น อยาก ไปครับ อ่ะแก๊ก ทุกคนผมมีอะไรจะบอกอย่างเยอะ เพื่อนเดินขึ้นไปก็ได้มันไม่เป็นอะไรหรอกแล้วก็กระโดดข้ามตรงเนี้ยเออนั่นแหละ เฮ้ยเพื่อนมันใจ ไปกดเสีย ตอนเราตีเพื่อนแล้วเราจะชนะทันที โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่า ลืมกด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย